เราจะมาสำรวจแนวคิดสุดล้ำที่ผสมผสานระหว่างปัญญาประดิษฐ์และจักรวาลคู่ขนานกัน แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่อง AI กับการค้นหาจักรวาลอื่น เราต้องเริ่มจากทำความเข้าใจกับจักรวาลของเราก่อน ลองจินตนาการถึงขนาดของจักรวาลดูสิครับ โลกของเรามีขนาดใหญ่ก็จริง แต่เมื่อเทียบกับระบบสุริยะมันเป็นเพียงจุดเล็กๆเท่านั้น และระบบสุริยะของเราก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวของทางช้างเผือก ซึ่งเป็นหนึ่งในกาแล็กซีนับพันล้านกาแล็กซีในเอกภพ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าจักรวาลที่เราสังเกตเห็นได้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 93,000 ล้านปีแสง นั่นหมายความว่าหากเราส่งแสงออกไปจากจุดหนึ่งของจักรวาล มันจะต้องใช้เวลาถึง 93,000 ล้านปีแสงกว่าจะเดินทางข้ามจักรวาลที่เรามองเห็น และที่สำคัญคือ นี่เป็นเพียงขอบเขตของจักรวาลที่เรารับรู้ได้เท่านั้น ยังมีความเป็นไปได้ว่าจักรวาลอาจขยายออกไปไกลกว่านั้นอีกมาก ขนาดที่ใหญ่โตขนาดนี้ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจว่า มันเป็นไปได้หรือไม่ที่จักรวาลของเราไม่ได้มีอยู่เพียงหนึ่งเดียว แนวคิดเรื่องจักรวาลคู่ขนานหรือ Multiverse ไม่ใช่แนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์ แต่มันเป็นหัวข้อที่นักฟิสิกส์จริงจังและศึกษากันมานาน ทฤษฎีหลายอย่างสนับสนุนความเป็นไปได้ของจักรวาลที่มีอยู่มากกว่าหนึ่งแห่ง หนึ่งในทฤษฎีที่สำคัญคือทฤษฎีจักรวาลพหุภพหรือ Many World Interpretation ซึ่งเป็นแนวคิดจากกลศาสตร์ควอนตัม ทฤษฎีนี้เสนอว่าทุกครั้งที่มีการตัดสินใจหรือเหตุการณ์ที่สามารถเกิดขึ้นได้มากกว่าหนึ่งแบบ จักรวาลจะแยกออกเป็นสองทางหรือมากกว่านั้น ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเลือกว่าจะดื่มกาแฟหรือชา ทฤษฎีนี้บอกว่าจักรวาลจะแตกออกเป็นสองเส้นทาง ในหนึ่งจักรวาลคุณเลือกกาแฟและในอีกจักรวาลคุณเลือกชา อีกทฤษฎีหนึ่งคือทฤษฎีฟองสบู่ Bubble Universe Theory ซึ่งเสนอว่าจักรวาลของเราเป็นเพียงฟองหนึ่งในทะเลของจักรวาลอื่นๆ จักรวาลแต่ละแห่งอาจมีกฎฟิสิกส์ที่แตกต่างกัน และบางทีอาจมีชีวิตในรูปแบบที่เราไม่สามารถจินตนาการได้ และแน่นอนว่ามีอีกหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายจักรวาลคู่ขนาน เช่น ทฤษฎีสตริง และทฤษฎีแรงโน้มถ่วงควอนตัม ซึ่งทั้งหมดชี้ไปที่แนวคิดว่าจักรวาลของเราอาจไม่ได้โดดเดี่ยว แต่มันอาจเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลมากมายที่อยู่คู่ขนานกัน นอกจากเรื่องของขนาดจักรวาลและความเป็นไปได้ของจักรวาลคู่ขนานแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือสสารมืดหรือ Dark Matter และพลังงานมืดหรือ Dark Energy นักวิทยาศาสตร์พบว่ากว่า 85% ของมวลทั้งหมดในจักรวาลเป็นสสารมืด ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้โดยตรง แต่มันมีอิทธิพลต่อแรงโน้มถ่วงของกาแล็กซีและการเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์ ทว่าจนถึงตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสสารมืดคืออะไรกันแน่ ส่วนพลังงานมืดเป็นสิ่งที่ลึกลับยิ่งกว่า เพราะมันเป็นพลังงานที่ทำให้จักรวาลขยายตัวเร็วขึ้น นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้แน่ชัดว่าพลังงานมืดมาจากไหน หรือมันมีบทบาทอย่างไรต่อโครงสร้างของจักรวาล แล้วสสารมืดกับพลังงานมืดเกี่ยวข้องกับจักรวาลคู่ขนานอย่างไร นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่าสสารมืดอาจเป็นสัญญาณของมิติอื่นหรือจักรวาลคู่ขนานที่เรามองไม่เห็น บางทฤษฎีกล่าวว่าสสารมืดอาจเป็นแรงโน้มถ่วงที่รั่วไหลมาจากจักรวาลอื่น หรืออาจเป็นผลลัพธ์ของปฏิสัมพันธ์ระหว่างจักรวาลคู่ขนานกับจักรวาลของเรา ในช่วงแรกนี้เราได้พูดถึงขนาดอันมหึมาของจักรวาลที่ยากเกินกว่ามนุษย์จะจินตนาการ เราได้สำรวจแนวคิดของจักรวาลคู่ขนานและทฤษฎีต่างๆ ที่อาจสนับสนุนแนวคิดนี้ และสุดท้ายเราได้พูดถึงบทบาทของสสารมืดและพลังงานมืด ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงจักรวาลของเรากับจักรวาลอื่น ในช่วงถัดไปเราจะพูดถึงพลังของ AI และวิธีที่มันสามารถช่วยเราค้นหาหลักฐานเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนานได้ยังไง พลังของ AI หลังจากเราได้พูดถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาลและความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของจักรวาลคู่ขนานไปแล้ว แต่คำถามสำคัญก็คือ เราจะหาหลักฐานของจักรวาลคู่ขนานได้อย่างไร นี่คือจุดที่ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI อาจเข้ามามีบทบาทสำคัญ ทุกวันนี้ AI กำลังเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราสำรวจเอกภพ มันสามารถช่วยเราวิเคราะห์ข้อมูลขนาดมหาศาล ค้นหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ และอาจนำไปสู่การค้นพบที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ จักรวาลของเราเต็มไปด้วยข้อมูลมากมายที่มนุษย์ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ทั้งหมดด้วยตัวเอง ตั้งแต่แสงที่เดินทางผ่านอวกาศ รังสีที่แผ่ออกมาจากดวงดาว ไปจนถึงข้อมูลที่รวบรวมจากกล้องโทรทรรศน์และเครื่องตรวจจับอนุภาค ลองคิดดูว่ากล้องโทรทรรศน์อวกาศเช่น เจมส์ เว็บ หรือฮับเบิล ส่งข้อมูลกลับมายังโลกในปริมาณมหาศาลทุกวัน ข้อมูลเหล่านี้มีรายละเอียดมากเกินกว่าที่นักดาราศาสตร์จะวิเคราะห์ได้ด้วยมือ ดังนั้น AI จึงถูกนำมาใช้ในการช่วยคัดกรอง วิเคราะห์ และค้นหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ ตัวอย่างเช่น AI สามารถตรวจจับวัตถุท้องฟ้าใหม่ๆได้เอง โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า Machine Learning มันสามารถแยกแยะระหว่างกาแล็กซี ดาวฤกษ์ หรือแม้แต่สัญญาณที่อาจเป็นหลักฐานของสิ่งที่เราไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจรวมถึงจักรวาลคู่ขนานด้วย หนึ่งในแนวทางที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เพื่อค้นหาจักรวาลคู่ขนาน คือการศึกษารังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล หรือ Cosmic Microwave Background หรือ CMB CMB เป็นรังสีที่หลงเหลือจาก Big Bang และเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างของจักรวาล แต่นี่คือปัญหา ข้อมูล CMB มีรายละเอียดที่ซับซ้อนและมีปริมาณมหาศาล AI จึงเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ CMB โดยสามารถระบุความผิดปกติหรือจุดร้อนจุดเย็นที่ไม่สมมาตรได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า ร่องรอยของจักรวาลคู่ขนานอาจซ่อนอยู่ในรังสีเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น หากจักรวาลของเราเคยชนกับจักรวาลอื่นในอดีต อาจมีลวดลายบางอย่างใน CMB ที่สามารถบ่งชี้ถึงการปะทะกันนั้นได้ AI สามารถเรียนรู้จากข้อมูลปริมาณมหาศาลและระบุรูปแบบที่มนุษย์อาจพลาดไป ดังนั้นถ้ามีอะไรแปลกๆใน CMB ที่อาจเป็นสัญญาณของจักรวาลอื่น AI อาจเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เราค้นพบมันได้ นอกจากการวิเคราะห์ข้อมูลทางดาราศาสตร์แล้ว AI ยังมีศักยภาพในการช่วยเราตอบคำถามที่ยิ่งใหญ่ของจักรวาลดังนี้ AI สามารถช่วยจำลองจักรวาล นักวิทยาศาสตร์สามารถใช้ AI ในการจำลองการก่อตัวของจักรวาล โดยการป้อนข้อมูลเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วง สสารมืด และพลังงานมืดเข้าไป จากนั้น AI จะสร้างแบบจำลองเพื่อศึกษาว่า จักรวาลของเราอาจมีวิวัฒนาการอย่างไร และมีความเป็นไปได้ที่จักรวาลอื่นอาจก่อตัวขึ้นได้หรือไม่ AI กับการค้นหาสัญญาณจากอวกาศ นักดาราศาสตร์ใช้ AI วิเคราะห์สัญญาณวิทยุจากอวกาศ เพื่อค้นหาเบาะแสของปรากฏการณ์ที่อาจเกิดจากอารยธรรมต่างดาว หรือแม้แต่จักรวาลอื่น AI สามารถระบุความผิดปกติในสัญญาณเหล่านี้ และแยกแยะว่าสัญญาณใดเกิดจากแหล่งที่มาทางธรรมชาติ หรืออาจเป็นสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจ AI และเครื่องเร่งอนุภาค ในอนาคต AI อาจช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจาก Large Hadron Collider หรือ LHC ซึ่งเป็นเครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่ที่ใช้ศึกษาโครงสร้างพื้นฐานของเอกภพ มีทฤษฎีบางอย่างเสนอว่า หากมีจักรวาลคู่ขนานจริง อาจมีอนุภาคบางชนิดที่รั่วไหลเข้ามาในจักรวาลของเรา AI สามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากการชนกันของอนุภาค และระบุความผิดปกติที่อาจเป็นหลักฐานของจักรวาลอื่นได้ AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ช่วยให้นักดาราศาสตร์ทำงานง่ายขึ้นเท่านั้น แต่มันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราไขความลับของจักรวาล ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล ไปจนถึงการตรวจสอบรังสีไมโครเวฟพื้นหลัง และแม้แต่การค้นหาหลักฐานของจักรวาลคู่ขนาน AI กับการค้นหาจักรวาลคู่ขนาน ในช่วงที่แล้วเราได้พูดถึงพลังของ AI และวิธีที่มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถวิเคราะห์ข้อมูลดาราศาสตร์ ค้นหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ และอาจนำไปสู่การค้นพบจักรวาลคู่ขนาน แต่ในตอนนี้เราลงลึกไปอีกขั้นว่า AI สามารถช่วยเราค้นหาจักรวาลคู่ขนานได้อย่างไร มีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่เรากำลังใช้ และอะไรคืออุปกรณ์ที่ทำให้การค้นหานี้เป็นเรื่องยาก หนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจที่สุดในการค้นหาจักรวาลคู่ขนานคือ การใช้เครื่องเร่งอนุภาค เช่น Large Hadron Collider หรือ LHC แล้ว LHC คืออะไร LHC เป็นเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ที่เซิร์น ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ หน้าที่ของมันคือ เร่งโปรตอนให้มีพลังงานสูงสุดและทำให้มันชนกัน เพื่อสร้างสภาวะที่คล้ายกับช่วงเวลาแรกเริ่มของจักรวาล การชนกันเหล่านี้สามารถสร้างอนุภาคใหม่ที่เราไม่เคยพบมาก่อน ซึ่งอาจเป็นเบาะแสของกฎฟิสิกส์ที่ซ่อนอยู่ AI มีบทบาทอย่างไรใน LHC ข้อมูลที่ได้จากการชนกันของอนุภาคใน LHC มีจำนวนมหาศาล เพียงแค่การชนกันครั้งเดียว สามารถสร้างข้อมูลมากกว่า 1 เพตาไบต์ นักวิทยาศาสตร์ต้องใช้ AI ในการคัดกรอง วิเคราะห์ และค้นหารูปแบบในข้อมูลเหล่านี้ AI สามารถช่วยในหลายด้าน เช่น ระบุอนุภาคที่ผิดปกติ หากมีจักรวาลคู่ขนานจริง อาจมีอนุภาคบางชนิดที่สามารถรั่วไหลข้ามมิติได้ AI สามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากการชนกันของอนุภาค เพื่อดูว่ามีอนุภาคใดที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จักหรือไม่ จำลองการชนกันของอนุภาค นักวิทยาศาสตร์สามารถใช้ AI เพื่อจำลองและคาดการณ์ว่าการชนกันของอนุภาคควรจะเป็นอย่างไร ถ้ามีอะไรที่ไม่ตรงกับแบบจำลอง มันอาจเป็นสัญญาณของกฎฟิสิกส์ใหม่ หรือแม้แต่จักรวาลคู่ขนาน ลดความซับซ้อนของข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลจาก LHC เป็นเรื่องซับซ้อน AI สามารถช่วยกรองเฉพาะข้อมูลที่สำคัญ ลดเวลาการวิเคราะห์ และทำให้การค้นพบทำได้เร็วขึ้น นักวิทยาศาสตร์บางคนคาดว่า หากมีจักรวาลคู่ขนานจริง อนุภาคบางชนิดอาจเคลื่อนที่ระหว่างจักรวาลของเราและจักรวาลอื่นได้ ดังนั้น AI อาจเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยตรวจจับการรั่วไหลของอนุภาคเหล่านี้ อีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจในการค้นหาจักรวาลคู่ขนานคือ การศึกษาสนามโน้มถ่วง แล้วสนามโน้มถ่วงคืออะไร สนามโน้มถ่วงคือแรงที่ทำให้ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์ และทำให้เรายืนอยู่บนพื้นโลกได้ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นักฟิสิกส์บางคนเชื่อว่า จักรวาลคู่ขนานอาจทิ้งร่องรอยไว้ในสนามโน้มถ่วง หากมีจักรวาลคู่ขนานจริง แรงโน้มถ่วงจากจักรวาลนั้นอาจมีปฏิสัมพันธ์กับจักรวาลของเรา ทำให้เกิดความแปรปรวนเล็กๆน้อยๆในสนามโน้มถ่วง AI มีบทบาทอย่างไร AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากเครื่องตรวจจับคลื่นโน้มถ่วง เช่น ไลโก หรือ วิโก ซึ่งใช้ในการตรวจจับคลื่นโน้มถ่วงจากเหตุการณ์จักรวาล เช่น การชนกันของหลุมดำ หากมีความผิดปกติในคลื่นโน้มถ่วงที่ไม่สามารถอธิบายได้ อาจเป็นไปได้ว่ามันอาจมาจากจักรวาลอื่น AI สามารถตรวจจับความผิดปกติของแรงโน้มถ่วงที่อาจบ่งชี้ถึงมิติอื่น เช่น หากแรงโน้มถ่วงในบางพื้นที่มีพฤติกรรมที่ไม่เป็นไปตามกฎฟิสิกส์ที่เรารู้จัก อาจเป็นสัญญาณของอิทธิพลจากจักรวาลคู่ขนาน อุปสรรคและข้อจำกัดของ AI ในการค้นหาจักรวาลคู่ขนาน แม้ว่า AI จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ก็มีข้อจำกัดที่สำคัญหลายประการได้แก่ 1. ข้อมูลมีความซับซ้อนสูง จักรวาลของเรามีข้อมูลจำนวนมหาศาล และบางครั้ง AI อาจตีความข้อมูลผิดพลาดได้ ตัวอย่างเช่น สัญญาณที่ AI ตรวจพบว่าเป็นไปได้ว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาลคู่ขนาน อาจเป็นเพียงความผิดพลาดทางสถิติ หรือสัญญาณรบกวน 2. ขาดกรอบทฤษฎีที่แน่ชัด แม้จะมีหลายทฤษฎีที่เสนอแนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนาน แต่ก็ยังไม่มีทฤษฎีไหนที่สามารถทดสอบได้จริง ซึ่งทำให้การใช้ AI ในการค้นหาจักรวาลคู่ขนานเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก 3. ความเสี่ยงของ False Positive AI อาจตรวจพบสัญญาณที่ดูเหมือนจะเป็นหลักฐานของจักรวาลคู่ขนาน แต่จริงๆ แล้วเป็นสิ่งอื่น การพึ่งพา AI มากเกินไปโดยไม่มีการตรวจสอบจากนักวิทยาศาสตร์ อาจทำให้เกิดข้อสรุปที่ผิดพลาดได้ เราได้พูดถึงบทบาทของ AI ในการช่วยนักวิทยาศาสตร์ค้นหาจักรวาลคู่ขนานผ่าน 2 แนวทางหลัก 1. การวิเคราะห์ข้อมูลจากเครื่องเร่งอนุภาค เช่น LHC เพื่อตรวจจับอนุภาคที่อาจมาจากจักรวาลอื่น 2. การศึกษาสนามโน้มถ่วงและคลื่นโน้มถ่วง เพื่อดูว่ามีอิทธิพลจากมิติอื่นหรือจักรวาลคู่ขนานหรือไม่ แม้ว่า AI จะมีศักยภาพในการช่วยเราค้นพบสิ่งใหม่ๆ แต่ก็ยังมีข้อจำกัดและอุปสรรคที่ทำให้การค้นหาจักรวาลคู่ขนานเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความระมัดระวัง การสำรวจผลกระทบ เราได้พูดถึง AI และบทบาทของมันในการช่วยค้นหาหลักฐานของจักรวาลคู่ขนานผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลจากเครื่องเร่งอนุภาค และการศึกษาสนามโน้มถ่วง แต่คำถามที่สำคัญกว่าคือ ถ้าหากเราค้นพบจักรวาลคู่ขนานได้จริง ผลกระทบที่ตามมาจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาสำรวจประเด็นนี้ทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์ ปรัชญา จริยธรรม และบทบาทของ AI ในอนาคต 1. ผลกระทบต่อความเข้าใจของเราที่มีต่อเอกภพ หากจักรวาลคู่ขนานมีอยู่จริง นี่จะเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะมันจะเปลี่ยนแปลงแนวคิดพื้นฐานที่เรามีต่อเอกภพโดยสิ้นเชิง ในอดีตมนุษย์เคยเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางของเอกภพ ต่อมาเราพบว่าโลกเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ และดวงอาทิตย์ก็เป็นเพียงดาวดวงหนึ่งในกาแล็กซีทางช้างเผือก แต่หากเราพิสูจน์ได้ว่ามีจักรวาลอื่นอยู่จริง นั่นหมายความว่าจักรวาลของเราอาจเป็นเพียงฟองหนึ่งในทะเลกว้างใหญ่ของเอกภพนับไม่ถ้วน กฎฟิสิกส์ในจักรวาลของเราอาจไม่ได้เป็นกฎสากล หากมีจักรวาลคู่ขนาน กฎฟิสิกส์ในจักรวาลเหล่านั้นอาจจะแตกต่างไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งอาจทำให้เราต้องปรับปรุงหรือคิดค้นทฤษฎีใหม่เพื่ออธิบายปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยพบมาก่อน หากเราสามารถเข้าใจจักรวาลคู่ขนานได้ดีขึ้น อาจนำไปสู่เทคโนโลยีที่สามารถเชื่อมต่อหรือเดินทางระหว่างจักรวาลได้ ซึ่งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการสำรวจที่ก้าวข้ามขอบเขตของมิติที่เรารู้จัก 2 ประเด็นทางปรัชญาและจริยธรรม การค้นพบจักรวาลคู่ขนานไม่เพียงส่งผลต่อวิทยาศาสตร์ แต่ยังทำให้เกิดคำถามเชิงปรัชญาและจริยธรรมที่ลึกซึ้ง เราควรติดต่อกับจักรวาลอื่นหรือไม่ หากเราพบหลักฐานของจักรวาลอื่น อาจมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ในนั้น เราควรพยายามติดต่อกับพวกเขาหรือไม่ บางคนอาจมองว่านี่เป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ในการแลกเปลี่ยนความรู้ แต่อีกมุมหนึ่ง การติดต่อกับจักรวาลอื่นอาจมีความเสี่ยง เช่น เราไม่รู้ว่ากฎฟิสิกส์ของจักรวาลเหล่านั้นจะเป็นอันตรายต่อเราไหม หรือสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนั้นอาจมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเราและไม่เป็นมิตร ถ้าจักรวาลคู่ขนานมีตัวตนที่เหมือนกับเรา ทฤษฎีบางอย่างเสนอว่า ในจักรวาลคู่ขนานอาจมีเราที่เหมือนกับเราทุกประการ อาจเป็นไปได้ว่ามีตัวคุณในจักรวาลอื่นที่ใช้ชีวิตแตกต่างออกไป หรืออาจมีโลกที่เหมือนโลกของเราเกือบทุกอย่าง แต่มีความแตกต่างเล็กน้อย สิ่งนี้นำไปสู่คำถามเชิงปรัชญาเกี่ยวกับตัวตนและเสรีภาพในการเลือกของเรา จักรวาลคู่ขนานส่งผลต่อแนวคิดทางศาสนาอย่างไร หากมีจักรวาลอื่นจริง แนวคิดเกี่ยวกับการสร้างเอกภพของศาสนาต่างๆ อาจต้องถูกตีความใหม่ ซึ่งอาจนำไปสู่การถกเถียงทางปรัชญาและศาสนาที่ลึกซึ้งขึ้น บทบาทของ AI ในอนาคต AI ไม่เพียงแต่ช่วยเราค้นหาจักรวาลคู่ขนาน แต่ในอนาคตมันอาจกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยเราเข้าใจเอกภพในระดับที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง AI อาจช่วยจำลองจักรวาลคู่ขนาน ในอนาคต AI อาจถูกใช้ในการสร้างแบบจำลองของจักรวาลที่มีเงื่อนไขแตกต่างกัน เพื่อช่วยให้เราทดลองและคาดการณ์ว่าจักรวาลอื่นอาจมีลักษณะอย่างไร AI อาจช่วยพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับการสำรวจจักรวาล หากเราต้องการเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนาน AI อาจมีบทบาทในการพัฒนาเทคโนโลยี เช่น การสร้างพลังงานหรือวัสดุที่สามารถทนต่อสภาวะของจักรวาลอื่น การพัฒนาเครื่องมือที่ช่วยเราตรวจจับหรือสื่อสารกับจักรวาลคู่ขนาน AI อาจช่วยแก้ปัญหาทางจริยธรรมและปรัชญา ด้วยความสามารถของ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลและคาดการณ์ผลกระทบ AI อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับจริยธรรมในการสำรวจและติดต่อกับจักรวาลอื่น การค้นพบจักรวาลคู่ขนานอาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของมวลมนุษยชาติ มันจะทำให้เราเข้าใจจักรวาลและตำแหน่งของเราในเอกภพในมุมมองใหม่ เปิดประเด็นทางปรัชญาและจริยธรรมที่ลึกซึ้ง และอาจนำไปสู่เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน AI จะยังคงเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยเราสำรวจจักรวาล และในอนาคตมันอาจช่วยให้เราก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับความเป็นจริง บทสรุปส่งท้าย ตลอดการเดินทางของเราในตอนนี้ เราได้สำรวจแนวคิดเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนาน และบทบาทของ AI ในการช่วยค้นหาคำตอบเกี่ยวกับความลึกลับของเอกภพ จากที่เราได้พูดคุยกัน AI ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือช่วยวิเคราะห์ข้อมูล แต่มันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับจักรวาลคู่ขนาน แม้ว่าการค้นหาจักรวาลคู่ขนานยังคงเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยปริศนา แต่ AI ได้เปิดประตูให้เรามองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงแนวคิดในนิยายวิทยาศาสตร์ การค้นหาจักรวาลคู่ขนานไม่ใช่เพียงเรื่องของวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่มันเป็นความท้าทายของมนุษยชาติในการทำความเข้าใจตำแหน่งของเราในเอกภพ หากเราค้นพบจักรวาลอื่น มันอาจเปลี่ยนแปลงแนวคิดทางฟิสิกส์ ปรัชญา และแม้แต่ศาสนา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังคงต้องพัฒนาไปอีกไกล และ AI จะเป็นส่วนสำคัญในการช่วยขยายขีดจำกัดของความรู้ของเรา การลงทุนในงานวิจัยเหล่านี้อาจนำไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เช่น เทคโนโลยีการเดินทางข้ามมิติ หรือความก้าวหน้าทางฟิสิกส์ควอนตัม ท้ายที่สุดแล้วจักรวาลคู่ขนานยังคงเป็นปริศนา และคำถามที่ว่า เรามีอยู่เพียงแค่จักรวาลเดียวจริงหรือ ยังคงรอคอยคำตอบจากนักวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในอนาคต คุณคิดว่าจักรวาลคู่ขนานมีอยู่จริงหรือไม่ ถ้าเราค้นพบหลักฐานของมันจริงๆ คุณคิดว่ามันจะส่งผลกระทบต่อโลกของเราอย่างไร มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นทฤษฎีและจินตนาการของคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณครับ